โอ้ย เบื่อจังเลย หน้าฝนทีไรพื้นแฉะทุกทีเลย รองเท้าติดโคลนหมดแล้ว
เออ พวกเราจะทำยังไงดีล่ะ จะเดินหลบไปทางไหนดี
พวกเราไปหาเศษก้อนหินมาถมหลุมไหม จะได้เดินสะดวก
เออ ก็ดีนะ
นี่เราคิดออกแล้ว พวกเราทำแผ่นปูทางเดินกันดีไหม
เออ ความคิดดีเลย
เราเคยเห็นคุณครูพารุ่นพี่ทำอยู่ เราไปหาข้อมูลแล้วไปปรึกษาคุณครูกันดีไหม
เออ โอเค งั้นเราไปหาคุณครูกัน
โรงเรียนเป็นหน่วยหนึ่งของสังคม โรงเรียนจึงควรเป็นโรงเรียนของชุมชน และชุมชนมีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอน โดยการรู้เห็นและความร่วมมือของประชาชนและชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชนจึงมีความสำคัญ โรงเรียนประชาสามัคคี มีสภาพชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนน้อย นักเรียนส่วนใหญ่จึงมีฐานะยากจน และเป็นสังคมชนบท มีอาชีพรับจ้าง ทำการเกษตร จึงเป็นสาเหตุให้ชาวบ้านขาดรายได้ ยากจน บางครอบครัวต้องเข้าไปทำงานโรงงาน ทิ้งเด็กไว้กับผู้สูงอายุ ผู้ปกครองโรงเรียนประชาสามัคคี ให้ความสำคัญกับการศึกษา และช่วยสนับสนุนโรงเรียนเป็นอย่างดีตามกำลังความสามารถ โรงเรียนประชาสามัคคีตระหนักดีว่าการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ ความคิด คุณธรรมของเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ นอกจากนี้ การศึกษายังเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การประกอบอาชีพ การมีรายได้ เพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน และการพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม ปัญหาความยากจนยังเป็นอุปสรรคที่ทำให้นักเรียนส่วนหนึ่งขาดโอกาสทางการศึกษาต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน หรือไม่ได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ เสริมสร้างทักษะมองหาความถนัดและจะพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปในอนาคต จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับนักเรียน จึงจัดการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีอาชีพระหว่างเรียน เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความรู้ด้านวิชาชีพ ติดตัวไปเมื่อจบการศึกษา และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ โรงเรียนประชาสามัคคีจึงจัดทำโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติกิจกรรมเยาวชนพลเมืองต้นแบบรู้รักเมืองอุบลร่วมสร้างสรรค์นวัตวิถีชุมชนโครงงานอาชีพการทำแผ่นปูพื้นทางเดินเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อส่งเสริมการมีรายได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำงานของนักเรียนการสร้างความสามารถพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ในด้านอาชีพให้แก่นักเรียนรักและหวงแหนในท้องถิ่นและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตซึ่งสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของโรงเรียนคือส่งเสริมอาชีพขับเคลื่อนเทคโนโลยีและการดำเนินโครงงานแผ่นปูพื้นทางเดินนี้ส่งผลให้ครูนักเรียนผู้ปกครองตลอดจนชุมชนได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผ่นปูพื้นทางเดินทำให้ทราบการใช้อัตราส่วนในการผสมวัสดุทำให้แผ่นปูพื้นทางเดินได้มีสัดส่วนที่ถูกต้องใช้วัสดุประหยัดได้แผ่นปูพื้นทางเดินที่แข็งแรงนักเรียนได้เรียนรู้การทำงานอย่างเป็นระบบเป็นหมู่คณะส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีรายได้มีความรับผิดชอบในการทำงานนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันและนำไปประกอบอาชีพและต่อยอดได้ในอนาคต และสิ่งที่สำคัญในการจัดทำโครงงานนี้ส่งผลให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจสำนึกรักในโรงเรียนและบ้านเกิดท้องถิ่นของตนเองนำความรู้ความสามารถที่มีมาช่วยส่งเสริมอาชีพในชุมชนและท้องถิ่นของตนเองเมื่อจบการศึกษาออกไปไม่ต้องไปทำงานที่อื่นสามารถประกอบอาชีพที่บ้านเกิดของตนเองได้สร้างความสุขสร้างความมั่นคงในชีวิตและสังคมได้อย่างมีคุณภาพ